นั่งสมาธิไอ้พวกที่เห็นนรกสวรรค์ก็มีทั้งปรุงแต่ง เห็นจริงก็มีปรุงแต่งก็มีนะ <coughs> แต่การทำสมาธิของพระศาสดาเนี่ยเพื่อให้เห็นอะไรให้เห็นการทำงานของจิตที่ทำงานอยู่กับรูปนามทั้งสี่ให้รู้จักขันธ์ห้า โยมนั่งสมาธิโยมต้องรู้จักจิตของตัวเองว่าจิตคืออะไรเป็นผู้รู้เฉยๆและจิตผู้รู้นี้เข้าไปรู้อะไรเข้าไปรู้รูปเข้าไปรู้เวทนาสัญญาสังขารเพราะนั้นเวลาเช่นโยมนั่งรู้ลมหายใจ เดี๋ยวโยมจะหลุดไปคิดเรื่องอดีตบ้างสัญญาขันธ์หลุดไปคิดอนาคตบ้างสังขารขันธ์หลุดไปพอใจไม่พอใจบ้างเวทนาขันธ์กลับมารู้ลมบ้างต้องเห็นกระบวนการทำงานของจิตอย่างนี้ นี่ถึงจะเรียกว่าเข้าไปเห็นเพื่อที่จะ ได้มรรคผลนิพพานคือความไม่ตายถามว่าเห็นนรกสวรรค์แล้วยังตายไหมยังตายเหมือนเดิมไปเห็นมีประโยชน์อะไรไม่มีประโยชน์เลิกเห็นแล้วก็ตายอยู่ดีความทุกข์ยังเกิดขึ้นได้พระศาสดาไม่ได้มาสอนแค่นี้สอนให้เข้าถึงความไม่ตาย